เมล็ดพันธุ์ที่ดีย่อมให้ต้นกล้าที่ดี ต้นกล้าที่ดีหากเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ดี บ่มเพาะด้วยใจ ได้รับการดูแลเอาใจใส่ คอยรดน้ำ พรวนดิน ต้นกล้านั้นก็จะเติบโตเป็นไม้ใหญ่ที่สวยงาม แผ่กิ่งก้านใบ และผลิดอกออกผลที่ดีเช่นเดียวกัน หากเปรียบการสอนหนังสือเป็นการปลูกต้นไม้ เด็กๆก็เปรียบเสมือนต้นกล้าที่กำลังได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ รอวันที่จะเบ่งบาน และออกดอกชูช่อได้อย่างสวยงาม เสมือนกับการศึกษาระดับประถมศึกษา ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ บ่มเพาะคุณธรรมจริยธรรม พร้อมพัฒนาทักษะทางด้านความรู้ ความคิด และสติปัญญา สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต เรียนรู้และแก้ไขปัญหาต่างๆได้ โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์เปิดรับสมัครนักเรียนระดับประถมศึกษา ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยเปิดสอนในหลักสูตรสามัญและหลักสูตร English Program ดังนี้ค่ะ หลักสูตรสามัญ โปรแกรม ACE Active Conversational English เรียนภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติ 2 คาบต่อสัปดาห์ โปรแกรม IP Intensive Program เรียนภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติ 4 คาบต่อสัปดาห์ โปรแกรม SIP Special Intensive Program เรียนภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติ 7 คาบต่อสัปดาห์ ทุกโปรแกรมจะมีวิชาเสริมพิเศษ ได้แก่ภาษาจีน จินตคณิต STEM Education และ Math Science ค่ะ หลักสูตร English Program หลักสูตรนี้จะเรียนกับครูต่างชาติทุกรายวิชา ยกเว้นวิชาภาษาไทย และวิชาสังคม ซึ่งจะเรียนกับครูไทย และมีวิชาเสริมพิเศษได้แก่ภาษาจีนและ Math Science เน้นกระบวนการสร้างความรู้ ความเข้าใจ กระบวนการคิด กระบวนการปฏิบัติ และทักษะพื้นฐานอื่น ๆ ที่ทำให้การเรียนรู้เกิดประสิทธิภาพ และนำไปสู่ความสำเร็จได้
30คูณ 2 5คูณ 4 9คูณ30
60 20 270
วิชาคณิตศาสตร์ คิดคล่อง คิดไว คิดสนุก เน้นฝึกทักษะกระบวนการคิด นักเรียนจะต้องเป็นผู้คิดเลขเร็ว โดยทุกคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ จะเริ่มต้นด้วยการคิดเลขเร็วแบบจับเวลา เป็นการ warm up the brain เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ 4คูณ90 70คูณ8
วิชาภาษาไทย อ่านคล่อง เขียนถูกต้อง ลายมือสวย เน้นการฝึกนักเรียนให้เป็นผู้อ่านคล่อง เขียนถูกต้อง ลายมือสวย โดยส่งเสริมให้นักเรียนฝึกอ่าน เขียน จากแบบฝึกทักษะนอกตำรา พร้อมทั้งฝึกให้นักเรียนทำงานอย่างมีระเบียบ และเขียนถูกต้องสวยงามตามหลักอักษรไทย
วิชาวิทยาศาสตร์ กล้าคิด กล้าทำ กล้านำเสนอ เน้นฝึกทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ ในระดับประถมศึกษาตอนต้น ให้นักเรียนได้ฝึกการค้นคว้า หาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเชื่อมโยงการหาเหตุผลของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัว ฝึกการตั้งคำถามและออกแบบการทดลอง ระดับประถมศึกษาตอนปลาย เริ่มต้นจากการทดลองและนำเสนอในรูปแบบที่หลากหลาย ตามศักยภาพและความสนใจของผู้เรียน
Developing English skill during homeroom hours by focusing on creating a fun learning environment. We begin the section with vocabulary review to help students make connection with their lessons. We use the theme of based learning approach to reach them to the target of each week. This will help students feel more confident when it comes to creative writing in the future. To create a positive attitude towards English reading, the school provides an extra reading program which requires an assessment of the students' reading level. Teachers will assign the students the appropriate reading level books. This is to build students' confidence and love of reading. It is a strategy for managing personalized learning, which will result in students' satisfaction in their reading competency. This program aims to prepare students for international standards assessment. Currently, our school uses the Oxford Placement Test, which recognized globally.
การศึกษาคือรากฐานที่สำคัญของชีวิต ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการมีอนาคตที่ดี ไม่มีทรัพยากรไหนที่จะสำคัญไปกว่าทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ เพราะทรัพยากรมนุษย์คือต้นทุนหลักในการพัฒนาประเทศ กว่าต้นกล้าต้นหนึ่งจะเจริญเติบโตไปเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์ได้นั้น ต้องอาศัยวันและเวลา พัฒนาทักษะและกระบวนการต่างๆให้เกิดประสิทธิภาพ พร้อมทั้งบ่มเพาะคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้ต้นไม้ใหญ่ได้ผลิดอกออกผลที่มีคุณภาพและสมบูรณ์ เราจะดูแลลูกหลานของท่านให้เหมือนลูกหลานของเรา มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพระหฤทัยคอนแวนต์ด้วยกันสิคะ